ก็ช่อง Phon Camping นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์ช่อง Phon Camping ไปแคมปิ้งทุกที่ที่คนปกติไม่ไปกันนะครับผม น้ำใสสะอาดเลยนะครับผมคุณผู้ชมดูนี่เลย โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าไปน้ำตกนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงน้ำตกตาเทืองแล้วนะครับผมซึ่งอยู่ในอำเภอคีรีนิคมนะครับผม ขณะคนอำเภอคีรีนิคมด้วยกันนะครับผมยังไม่รู้นะครับผมต้องถามคนที่ว่าอยู่ บ้านอยู่ใกล้กับน้ำตกนะครับผมเขาจะบอกทางมาถูกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม รอบข้างๆก็จะเป็นป่าเป็นสวนยางนะครับผมซึ่งน้ำตกนี้ก็ จะอยู่ในสวนของชาวบ้านนะครับผมคุณผู้ชม ส่วนมอเตอร์ไซค์เราก็จอดไว้ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็เป็นสวนปาล์มนะครับผมคุณผู้ชม ส่วนด้านนั้นก็คือทางเข้ามานะครับผมก็คือถนนแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือวิ่งง่ายนะครับผมคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่มีบ้านคนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกโตนตาเทือนะครับผม เป็นน้ำตกลับๆของอำเภอคีรีนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับผมมีแต่คนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้นะครับผม คนนอกหรือว่าคนอำเภอเดียวกัน บางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมว่ามันมีน้ำตกอยู่ที่นี่นะครับผม ซึ่งวันนี้ช่อง Phon Camping และก็เพจ Phon Camping ไปแคมปิ้งทุกที่ที่คนปกติไม่ไปกันนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแคมปิ้ง 24 ชั่วโมงกันที่นี่นะครับผม ขอให้คุณผู้ชม enjoy กับคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้คุณผู้ชมดู รอบๆทิศเลยนะครับผมว่าบรรยากาศน้ำตก ทางลงทางขึ้นอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้มันเวลา 17:40 แล้วนะครับผม ภาพอาจจะแตะไปนิดหรือว่าภาพอาจจะรางๆนะครับผมเนื่องจาก แสงไม่พอนะครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำน้อยนะครับผมคุณผู้ชมนู่นครับ ยาวเลยนะครับผมน้ำตก น้ำตกอยู่ตรงนู้นแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น แอ่งน้ำไว้อาบน้ำนะครับผม ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมว่า ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกนะครับผมน้ำตกลับๆ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อนนะครับผมคุณผู้ชม ช่องนี้ลงขึ้นลำบากหน่อยนะครับผมถ้าว่าคน ไม่ค่อยชินกับความสูงนะครับผม คุณผู้ชมอันนี้ก็คือทางขึ้นทางลงจากน้ำตกโตนตาเทือนะครับผมก็คือ เราเห็นช่องไหนที่ว่าเดินลงได้เราก็เดินลงไปเลยนะครับผมอย่าไปกลัวกับมันนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินออกจากน้ำตกแล้วก็ พาคุณผู้ชมไปดูที่ รถผมจอดอยู่นะครับผม ไปนะครับผมไปกันเลย ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะกางเต็นท์บริเวณนี้กันนะครับผมคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็คือช่องที่1นะครับผมไว้ลงน้ำตก แล้วก็ช่อง2อยู่นู้น ช่องที่3อยู่ตรงนู้นนะครับผมก่อนที่ผมจะมาถึงช่องที่1นะครับผมคุณผู้ชม ว้าว ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับผมที่น้ำตกโตนตาเทือนะครับผม เป็นน้ำตกลับๆนะครับผมซึ่งเป็นน้ำตกของหมู่บ้านนะครับผม มีแต่คนในพื้นที่นะครับผมที่รู้กันนะครับผมว่าน้ำตก แห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับผมอย่างไร โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นกันข้างบนนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม Let's go โอเคครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องออกจากน้ำตกก่อนนะครับผมเพื่อจะไปซื้อข้าว2ถุงนะครับผมแล้วก็ ซื้อน้ำเปล่ามา4ขวดนะครับผม ซึ่งผมกะจะเข้ามาสำรวจ ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ผมจะออกไปซื้อของนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ ถ่ายเก็บอินเสิร์ตได้เป็นบางช่วงนะครับผม หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางออกจากน้ำตกก่อนนะครับผมแล้วก็ จะเข้ามาใหม่อีก20 นาทีนะครับผมคุณผู้ชม หลังจากเราซื้อข้าวเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะขี่ไปเซเว่นก่อนแล้วก็ขี่มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขับเข้าทางนี้นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินทางไปที่น้ำตกกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ข้าวกับน้ำเปล่ามาแล้วนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ข้าวกับแกงมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีน้ำเปล่า3ขวดนะครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเดินทางกลับน้ำตกของเรากันนะครับผม Let's go
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know.
มีวัดอยู่กลางถนนเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับ หลังจากที่เราออกจากถนนเส้นหลัก แล้วก็ตอนนี้เราก็เข้าถนนเส้นหมู่บ้านนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมคุณผู้ชมตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงกลางสะพานนะครับผม ซึ่งตอนนี้สองข้างทางก็จะเป็นสวนยางพารานะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็มีภูเขา อยู่ข้างๆด้วยนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับผม หลังจากที่เรากลับมาจะซื้อข้าวนะครับผม ก็จะมีน้ำเปล่านะครับผมอยู่3ขวด แล้วก็มี แกง1ถุงนะครับผมแล้วก็ข้าวเปล่าอีก1ถุงนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศรอบๆข้างนะครับผมว่ามันมืดเพียงไหนนะครับผม ชมเดี๋ยวผมจะมารีวิวของในเต็นท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือมีน้ำเปล่า แล้วก็มีข้าวนะครับผมแล้วก็มีผ้าห่มแล้วก็เสื้อผมนะครับผมแล้วก็ผ้าปูรองนอนนะครับผมคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับผมน้ำตก โตนตาเทืองนะครับผม ก็ช่อง Phon Camping นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์ช่อง Phon Camping ไปแคมปิ้งทุกที่ที่คนปกติไม่ไปกันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังเต็นท์ของเรานะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพา ทุกคน ลงไปที่น้ำตกโตนตาเทือกันนะครับผม เป็นน้ำตกลับๆที่บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ลงมาถึงน้ำตกแล้วนะครับผม โอ้คุณผู้ชม โอ้ครับคุณผู้ชมบรรยากาศโคตรฟินเลยนะครับผม มานั่งถ่าย คลิปอยู่ที่น้ำตกนะครับผม คุณผู้ชมครับ ตรงนี้คือน้ำตกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินกลับเต็นท์กันนะครับผม เดินไปเลยนะครับผมคุณผู้ชม บริเวณน้ำตกก็มีบ้านคนอยู่หนึ่งหลังนะครับผมนอกนั้นก็เป็นสวนปาล์มสวนทุเรียนและก็สวนยางพารานะครับผม ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับเต็นท์กันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมไปกันเลยนะครับผม
걸었었던 너와의 마지막 밤 우리.
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีแกงปลาดุกนะครับผม แกงปลาดุก ก็ มีข้าวเปล่าหนึ่งถุงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็กินข้าวกันแล้วนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามากินข้าวกันนะครับผมทุกคน วันนี้เราก็มี แกงต้มปลาดุกนะครับผม ก็คือปลาดุก แกงพริกนะครับผม ปลาดุกทะเลนะครับผมแล้วก็มีข้าวเปล่า หนึ่งกระปุกนะครับผม แล้วก็มีแหนมทอดหนึ่งถุงนะครับผม โคตรอร่อยเลยนะครับผมปลาดุกทะเลนะครับผม แกงทิ ปลาดุกทะเลนะครับผม แล้วก็ข้าวเปล่านะครับผมแล้วก็มีแหนมทอด แล้วก็เทียนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับผม ซึ่งผมย้ายเต็นท์จากตรงนู้นนะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ตรงนู้นมันมีรังมดนะครับผมแล้วก็ มดมันเข้าในเต็นท์ผมนะครับผมทำให้ผมต้องเก็บของเก็บอะไร ย้ายจากตรงนู้นนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับผม เหนื่อยเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่างไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม Let's go
โอเคครับคุณผู้ชม เมื่อคืนเรานอนตรงนี้เราตั้งเต็นท์ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมก็คือมดมาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับผม มากันเยอะเลยนะครับผมจนมดเข้าเต็นท์ผมขึ้นบนผ้าใบขึ้นอะไรนะครับผม แล้วก็ผมเอาเต็นท์มาตั้งตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับผมแล้วก็ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง ตอนเช้าผมก็นอนตรงนี้เลยนะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เวลา 10 โมงนะครับผมเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์มากมายเลยนะครับผมตั้งแต่ มดคันไฟบุกเต็นท์นะครับผม 2 ไฟไหม้นะครับผม ไฟไหม้ถังน้ำแข็งนะครับผม เนื่องจากที่ผมกินข้าวอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมเอาเทียนปัก ที่หูถังน้ำแข็งไว้2ข้างนะครับผม อย่างละข้างนะครับผม แล้วหลังจากที่ผมกินข้าวอยู่แล้วอิ่มๆนะครับผม ผมก็นอนแบบนี้นะครับผมแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็เผลอหลับนะครับผมคุณผู้ชม สุดท้ายผมได้กลิ่นอะไรเหมือนกับไฟไหม้ ไฟไหม้ยางครับผมแบบว่า ไหม้พลาสติกนะครับผม ผมรีบตื่นเลยนะครับผมคุณผู้ชม หันไปอีกทีหนึ่งถังน้ำแข็งที่อยู่ตรงนี้นะครับผมลุกเป็นไฟชูมชูบชูบ โอ้โหครับคุณผู้ชม
ทางลงสู่ น้ำตก โตนตาเทือนะครับผม อุ้ยอุ้ย
โอเคครับลงมาเลยนะครับผม น้ำแห่งนี้มันไหลมาจากที่เดียวกับคลองน้ำใสนะครับผมคุณผู้ชม คลองน้ำใสของจังหวัดสุราษฎร์มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดอยู่นะครับผม คลองสายนี้ก็สายเดียวกันนะครับผม มาจากคลองน้ำใสเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า บริเวณน้ำตกนี้ ยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับผมทำให้ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับผมคุณผู้ชม ยังคงเป็นสถานที่ รูปแบบเดิมนะครับผมก็คือ เป็นดิบๆอยู่นะครับผม โอเคครับไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปที่น้ำตกกันนะครับผม
น้ำนะครับผมน้ำไหลสะอาดเลยนะครับผมคุณผู้ชมดูนี่ครับ ดูครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมโอ้โห โคตรฟินเลยนะครับผมโอ้
ลำน้ำแห่งนี้เป็นลำน้ำเดียวกับคลองน้ำใสนะครับผม คลองน้ำใสเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์นะครับผม คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับผมว่า น้ำสะอาดเพียงไหนนะครับผมแล้วก็บรรยากาศเหมาะกับมาเล่นน้ำหรือว่าเหมาะกับมาพักผ่อนนะครับผม ก็ได้นะครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับผม ยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะครับผมคนภายนอกยังไม่ค่อยรู้นะครับผมคุณผู้ชม ซึ่งทางลงน้ำตกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เวลา 10 โมงแล้วนะครับผม 10 โมงครึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่างไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่เพจและก็ YouTube Phon Camping นะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคนที่ ชอบในสิ่งที่ผมทำนะครับผม Let's go นะครับผม Let's go สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม Let's go
Going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴.